เรื่องสยองในคืนไฟดับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่ง พี่เขาชื่อการ เราทำงานที่เดียวกัน แกเพิ่งเปิดใจเมื่อไม่นานมานี้เอง หลังจากลาพักร้อนไปเจ็ดวัน แกบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ลางานไปเที่ยวไหนหรอก แต่ที่ลางานเพราะเพิ่งไปเจอเรื่องราวหลอนๆ ทำให้ไม่กล้าอยู่บ้าน ต้องไปพักอาศัยอยู่กับญาติแทน ในการเล่านี้ขอใช้สรรพนามแทนพี่แกว่าผมเลยนะครับ ผมชื่อการครับ ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ปกติชีวิตก็ธรรมดาเหมือนคนอื่นเขา ทำงานตกเย็นเลิกกลับบ้าน เช้าไปทำงานต่อ ตามประสาคนเมืองที่แข่งขันกันต่อสู้กับชีวิต แบบปากกัดตีนถีบ ดิ้นรนทุกๆฤดู ไม่ว่าจะเป็นหนาว ฝน ร้อน ยิ่งหน้าร้อน อากาศบ้านเรายิ่งสาหัสหนัก ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้ คงไม่มีใครเถียงว่าอากาศเมืองไทยมันช่างร้อนแสนร้อน ยังกับมีพระอาทิตย์สามดวง อุณหภูมิขึ้นไปแตะเกือบกว่า สี่สิบห้า องศา มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ ใกล้ๆจะเป็นนรกไปแล้ว สำหรับพยากรณ์อากาศที่เตือนมาเรื่อยๆ ว่าจะมีพายุฤดูร้อน ผมก็เห็นมีมั่งไม่มีมั่ง แถวบ้านผมอยู่บางกรวย นนทบุรีนี้เอง เมฆฝนไม่เคยผ่านมาให้ปลื้มบ้างเลย อากาศยังร้อนอบอ้าว กลัวจะร้อนตายแบบเขาเหมือนกัน เพราะก็เห็นข่าวที่คนเป็นฮีทสโตรกร้อนตายก็มี แต่แม้อากาศจะแสนร้อน ก็มีอยู่สิ่งเดียวที่จะทำให้หนาวได้ ก็คือบิลค่าไฟฟ้า ที่แต่ละบ้านเห็นแล้วหายร้อนทันที ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อากาศร้อนแล้วจะใช้ไฟเพิ่มขึ้น เฮ้ย เดือนนี้ถ้าค่าไฟเพิ่มเป็นเท่าตัวก็ไม่เป็นไร ถือว่าซื้อความสบายแล้วกัน วันนี้เป็นวันหยุดบ่ายแก่ๆ ผมต้องรีบกลับมาจากธุระ เพราะได้ยินเสียงฟ้าร้องข้างนอก แงนมองดูเมฆดำมืดครึ้ม มันกำลังก่อตัวเป็นพายุ ยังดีที่รถไม่ค่อยติด พอจะทำเวลาได้ ต้องรีบเข้าบ้านให้ทัน ขืนอยู่ข้างนอก ฝนตกรถติดหนัก ยิ่งถ้าน้ำท่วมแล้วก็ลำบากทุลักทุเลไปอีก ว่าแล้วก็เหยียบคันเร่งจนเข้าหมู่บ้าน ลมแรงพร้อมหอบฝนมาติดๆบ้านผมเป็นบ้านจัดสรรเห็นใบไม้ปลิวว่อนตามลม เศษขยะปลิวว่อนไปทั่ว ต้นไม้ใหญ่โยกเยก ที่ไปตามสายลม ฟ้าเริ่มมืดแล้วต้องรีบเข้าไปเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้หลังบ้านละ ลักษณะอย่างนี้ฝนน่าจะเริ่มตามมาแล้ว ตามที่เขาทำนายไว้ว่า จะมีพายุฤดูร้อนก็คงเป็นวันนี้แน่ๆแล้วสายฝนก็เทกระหน่ำลงมาจริงๆมันค่อยๆหนักขึ้นอย่างกับฟ้ารั่ว ดีที่ผมกลับมาทันซะก่อนนะ ไม่งั้นได้ติดอยู่ข้างนอกแน่ ฟ้ายิ่งเริ่มมืด ลมก่อตัวแรงขึ้นแรงขึ้น ข้างนอกมืดครึ้ม ในบ้านมืดมิดจนต้องเปิดไฟทุกดวง เดินผ่านปฏิทินที่ติดไว้ก็นึกได้ว่า วันนี้เป็นวันครบกำหนดที่ทางไฟฟ้า จะมาจดเลขมิเตอร์ เอ๊ฝนตกหนักขนาดนี้เขาคงไม่มาจดมิเตอร์แล้วล่ะ อดรู้เลยว่ายอดค่าไฟจะขึ้นเท่าไหร่ ผมบ่นไปงั้นและเปิดม่านออกไปดูข้างนอกว่า ฝนตกหนักขนาดไหน แต่นั่น นั่นเข้ามาจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งจอดมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกันฝนลงมา ทำอะไรยุกยิกยุกยิกตรงเสาไฟที่ติดมิเตอร์ผมคิดในใจว่า โห นี่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามีสปิริตสูงอย่างนี้เชียวเหรอ ฝนเทกระหน่ำอย่างกับฟ้ารั่วแต่มีความรับผิดชอบมาจดค่าไฟจนได้ ตรงต่อหน้าที่เหลือเกินนะพ่อคุณนับถือนับถือ ผมปิดม่านหันกลับเข้ามาในบ้าน มันตกยืดเยื้อเนิ่นนานยังไม่ยอมซาง่ายๆสักที ในขณะเดียวกันก็มีเสียงฟ้าที่เปรี้ยงปร้างแข่งกัน หลอดไฟนีออนในบ้าน เริ่มกระพริบติดติดดับดับแล้ว เอาละสิ ฝนตกหนักฟ้าร้องผมกลัวว่าไฟจะดับ เลยหาอุปกรณ์เสริมไว้ก่อน เทียนอยู่ไหนนะ จำได้ว่าซื้อมาไหว้พระวันนั้นน่ะ อ๋ออยู่บนหลังตู้นี้เอง ที่จำเป็นคือไฟฉายอีก เครื่องไฟสำรองฉุกเฉินก็ไม่มีซะด้วยสิ มีแค่นี้ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ผมได้เทียนมาหลายเล่มให้พออุ่นใจหน่อย แล้วลองแหวกม่านมองออกไปดูฝนอีกที ว่าแรงหรือเบาแค่ไหนแล้วแต่ก็ต้องตกใจสะดุ้งเฮือก นั่น เจ้าหน้าที่คนนั้น ยังยืนตากฝนอยู่ที่เสาไฟฟ้าตรงหน้าบ้าน เฮ้ยนี่มันนานมากไปแล้วนะเพื่อนทำไมยังไม่เสร็จอีกอะ แล้วนั่นยืนนิ่งไม่ขยับเลยอะเอาไงดีวะ จะออกไปถามก็ไม่กล้าฝนก็ตกแรงมากซะด้วย ช่างเหอะมั้งเดี๋ยวฝนซาค่อยไปดูอีกที สงสัยเขาจะมีปัญหากับเครื่องมือเดี๋ยวเสร็จก็คงไปเองแหละห่วงตัวเราเองดีกว่าว่า ไฟมันจะเอาไงแน่ ที่ติดติดดับดับมันชักไม่ได้เรื่องแล้ว ผมคิดไม่ทันอึดใจ ทีนี้มันก็ดับสนิทมืดอย่างเดียวเลยไม่ติดอีกแล้ว เทียนต้องมาจนได้แล้วล่ะว่าแล้วก็จุดพร้อมกับหาที่รองวางเป็นจุดๆทั่วบ้านเลย ฝนนี่มันก็ตกหนักจริงยังดีที่อากาศเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว แต่แทนที่จะได้นอนดูซีรีส์ให้สบายฉ่ำปอดกลับมาไฟดับซะงั้นน่ะ เฮ้ยแต่ก็ไม่มีใครดีกว่าใครหรอกดูสิบ้านหลังอื่นก็ดับเห็นแต่แสงเทียนเหมือนกันแหละว่า มองดูเวลาสามทุ่มกว่าแล้ว ทำไมบรรยากาศมันยังกะตีสองเลย ข้างนอกนั้นฝนที่ตกหนักเริ่มพรำๆลงแล้ว ตอนนี้มันทั้งเงียบทั้งเย็นหนาว แสงจากเทียนวับวับแวมแวมดูน่าหวาดกลัวเสียวๆพิกล หลายบ้านดับเทียนเข้านอนกันแล้ว ผมเองก็ชักง่วงเหมือนกัน คิดว่าจะนอนเล่นโทรศัพท์แต่ก็กลัวแบตหมดอีก เฮ้ยไฟฟ้าไม่มีเนี่ยดูชีวิตมันลำบากมากเลยนะ คนสมัยก่อนไม่รู้เขาอยู่กันได้ยังไงน่าแปลกเหมือนกัน ผมคิดไปเล่นๆเพราะมันก็ไม่มีอะไรทำจริงๆถ้าจะต้องนอนแล้วล่ะไฟฟ้าก็น่าจะดับถึงสว่างแน่ ยังดีที่อากาศเย็นนะแต่ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ยังไม่ได้ล็อกประตูเลย กำลังจะเดินไปที่ประตู ทันใดนั้นเสียงก็ดังขึ้น เสียงมันเหมือนเล็บที่คมๆครูดกับไม้ประตูแล้วจิกรูดลงหลายๆครั้ง ผมทั้งตกใจและระแวง ค่ำมืดดึกขนาดนี้ ฝนก็ตกใครจะมาหาอีก หรือจะเป็นเพื่อนบ้านมาให้ช่วยอะไรหรือเปล่า ผมดึงประตูเปิดเข้าหาตัวอย่างแรง ร่างชายคนหนึ่งก็โผล่ล้มลงฟุบคว่ำหน้าเข้ามาในบ้านทันที ผมตกใจมากไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร แต่ยามนี้น่าจะบาดเจ็บหนักเพราะสภาพเนื้อตัวมอมแมม เสื้อผ้ามีรอยไฟไหม้ทั้งตัวฉีกขาดวิ่นไปหมด ผมเผ้าหยิกงอบางจุดควันยังครุกรุ่น เหม็นกลิ่นไหม้เต็มสองจมูกแต่ว่าทั้งตัวนั่นเปียกโชก แล้วทำไมถึงมีรอยที่ไหม้ได้ ดูมันสวนทางกันนักแต่ยามนี้ผมไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องเหตุผลหรอก เฮ้ยพี่พี่เป็นอะไรไปอ่ะพี่ ไปโดนไฟไหม้มาจากไหนกัน แล้วทำไมฝนตกหนักแบบนี้ไฟถึงไหม้ได้ล่ะ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนไหนดูซิ เขาโซซัดโซเซเอียงวูบไปมา หน้าตาที่ดำเกรียมอยู่แล้วบิดเบี้ยวหนักขึ้นไปอีก และก่อนที่จะล้มคว่ำลงผมรีบรับช้อนร่างเขาได้ก่อน และจับหงายเพื่อดูหน้าอย่างชัดๆอีกครั้ง นี่มันคนที่ผมเห็นยืนอยู่ตรงเสาไฟหน้าบ้านนี่นา ถ้างั้นก็เป็นพนักงานไฟฟ้าที่มาจดเลขมิเตอร์ไฟนะสิ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ้าว พี่ พี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ ผมรีบถอดเสื้อผ้าที่เป็นรอยไหม้เกรียมออกให้เขา บางจุดมันไหม้มากเลย แถมควันยังกรุ่นๆอยู่ทั้งๆที่ตัวเปียกฝน เขาเค้นเสียงเหมือนจะเล่าให้ฟังว่า ไฟฟ้าดูดผม ช่วยผมด้วยนะ ตอนนั้นผมตกใจ ทำอะไรไม่ถูก ผมพยายามอุ้มช้อนตัวที่หนักอึ้ง แต่เขาเริ่มทรุด ทิ้งตัวลงอย่างหนัก ลุกไม่ขึ้นแล้ว เขาแหงนมองดูผม คราวนี้ผมเห็นหน้าชัดๆแล้ว เส้นผมหงิกงอเกือบหมดหัว ใบหน้าเป็นรอยไหม้ถลอกปอกเปิก เนื้อหนังหลุดหลายส่วน ตาข้างหนึ่งเหลือกจนเกือบหลุดออกมา ทั้งตัวทั้งเสื้อผ้าไหม้เกรียม จนผมคิดว่ารอดมาได้ไง เขาเปล่งเสียงออกแทบไม่ได้ยิน จนผมต้องแนบหูไปใกล้ๆกับปาก เสียงนั้นแทบกระซิบ ช่วยผมด้วย ผมยังไม่อยากตาย คุณช่วยผมหน่อยนะ ได้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบเรียกรถพยาบาลให้ ระหว่างนั้นเขาก็ล้วงมือไปในกระเป๋า แล้วหยิบนามบัตรใบหนึ่งขึ้นมา บอกว่า ฝากโทรบอกแฟนผมให้หน่อยนะ แล้วก็ไม่ว่ายังไง ก็ต้องส่งยอดเข้าการไฟฟ้า ฝากพี่ด้วยนะ เสียงพูดติดขัด ผมเห็นที่หน้าอกมันไม่กระเพื่อมลมหายใจเลย ทำไมมันนิ่งยังกับคนตาย ผมรีบโทรแจ้งรถฉุกเฉินให้มารับคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้พี่เขาหมดสติไปแล้ว ระหว่างรอ ผมก็พยายามทำ ซี พี อาร์ ไว้ก่อน ยังไงก็อาจช่วยชะลอการหยุดเต้นของหัวใจได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชำนาญ แต่โชคดีที่เคยฝึกอบรมตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาให้ความรู้กับพนักงานบริษัทเมื่อไม่นานมานี้ อีกแป๊บเดียวเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงรถฉุกเฉินวิ่งเข้ามาจอดหน้าบ้านผม ผมต้องออกไปชี้จุดให้เขา ทางนี้ครับ ทางนี้ เร็วๆคนเจ็บสลบอยู่ในบ้านผมแล้วครับ เจ้าหน้าที่รีบกรูลงมาปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจอีกรอบจนสักพักใหญ่ เห็นพวกเขาวัดนั่นตรวจนี่วุ่นวาย แล้วก็หันมามองหน้ากันพลางส่ายหน้า อีกคนหันมาถามผมว่า ผมขอถามอะไรนิดนะครับ ว่าเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือในบ้านกี่โมง เขาถามดูสีหน้าลังเล ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าที่ถามเพื่ออะไร แต่ก็บอกไปตามตรง น่าจะราวๆครึ่งชั่วโมงได้นะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าก็คงอยากรู้เวลาที่เกิดเหตุ พวกเขาสองสามคนมองหน้ากันแล้วดูงงๆหน้าเลิ่กลั่ก แล้วบอกผมแบบตื่นๆเป็นไปไม่ได้ครับผมตรวจสอบเช็คดูอย่างละเอียดแล้ว เขาเสียชีวิตมาได้กว่าสามชั่วโมงแล้วนะครับไฟแรงสูงมาก มันลัดตัดขั้วหัวใจขาดทันทีมาก่อนหน้านี้แล้ว ดูสิร่างกายเย็นชืดเลือดในตัวแข็งหมดแล้ว เขาย้ำเสียงหนักๆเฮ้ย เป็นไปได้ไงครับก็ก็เข้ามาเคาะประตูบ้านเมื่อเมื่อไม่ไม่ไม่นานมานี้เองอะแล้วยังเอานามบัตรของแฟนเขาให้ผมอยู่เลยอะ ผมหันหลังไปหยิบบัตรที่ว่าให้เจ้าหน้าที่ดู เจ้าหน้าที่รับบัตรไปและยังพูดกับผมย้ำๆว่า เขาเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้วจริงๆสามชั่วโมงเห็นจะได้ แน่ใจหรือว่าเขาเพิ่งมาเจ้าหน้าที่บอกว่า ผมอาจจะจำเวลาผิดก็ได้ยิ่งกลางคืนมืดแบบนี้ด้วย ผมกัดฟันพยักหน้าหลายครั้งความหมายว่าจำได้จริงๆ พวกเขาหน้าตาตื่นกันใหญ่ ผมเข่าทรุดนั่งลงบนโซฟาอย่างหวิววิวตัวร้อนสลับเย็นวูบวาบเหงื่อแตกท่วมตัว เจ้าหน้าที่ต้องขอเชิญตัวผมไปสอบปากคำเป็นพยานด้วย เพราะอย่างน้อยผู้ตายก็เข้ามาเป็นอะไรในบ้านผมก่อนตามที่ผมอ้าง ศพเขาถูกใส่เปลหามขึ้นหลังรถและผมก็นั่งไปด้วย ศพคลุมด้วยผ้าขาวไม่รู้ว่าคิดอะไรผมเปิดผ้าออกดูเห็นชัดๆแล้วตะลึงตาค้าง หน้าตานั้นเกรียมจนลูกตาทะลักหลุดห้อย จมูกแฟบหนังไม่มีเห็นแต่ฟันซี่โตและกระดูกกระโหลกขาวโพลน เนื้อตัวมีรอยไหม้กระด่างดำเกรียม มันเกรียมกว่าตอนที่อยู่ในบ้านอีก ระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่ผมนั่งใกล้ๆกับศพ ทันใดนั้นมือเขาที่วางข้างตัวนิ่งๆก็คว้าตะปบหมับมาที่แขนผม มือนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งผมสะดุ้งโหยง เฮ้ยเอ้ยปล่อยปล่อย ผมแหกปากลั่นหลังรถนี่เขายังมีสติอยู่หรือไม่มีแล้ว ผมรีบแกะมือเขาออกอย่างแรง เพราะมันบีบกำแน่นมากกว่าจะปลดมือออกไปได้ผมแทบจะช็อกตาย พอถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เข็นเข้า ไอ ซี ยู อย่างเร่งด่วน ครู่เดียวก็ออกมาบอกว่า พี่เขาเสียมาประมาณเกือบสี่ชั่วโมงแล้วล่ะ ไฟฟ้าช็อตแช่กินระยะนานเกินกว่าจะกระตุ้นชีพจรให้ฟื้นได้อีกแล้ว ผมนึกไปถึงตอนที่พี่เขายืนนิ่งค้างอยู่ที่เสาไฟท่ามกลางฝนเป็นเวลานาน นั่นแปลว่าตอนนั้นไฟกำลังช็อตเขาอยู่ตลอดเวลา ผมตัวชาเย็นวูบไปถึงไขสันหลังนึกถึงตอนที่เขามาหาเมื่อไม่นานมานี้ พี่แล้วแล้วที่พี่ ตะเกียกตะกายเข้ามาเคาะประตูบ้านผมอะแล้วที่คุยกับผมล่ะ นั่นนั่นมันคนหรือว่าผีที่มาบอกผมอะโอ้ยนี่เล่นกันจะๆอย่างนี้เลยเหรอ คืนนั้นกว่าจะให้การเสร็จก็ปาเข้าไปเกือบห้าทุ่ม ฝนซาเบาลงแล้วล่ะ ผมต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านบุกฝ่าน้ำที่ท่วมในหมู่บ้าน กว่าจะถึงก็ดึกมากเลย ยังดีที่ในหมู่บ้านไฟฟ้ามาแล้ว การไฟฟ้าคงมาซ่อมให้ ลงรถลุยน้ำผ่านเสาไฟฟ้าต้นนั้นรู้สึกวูบวาบมาก ที่เสามีรอยไหม้เป็นคราบดำๆเห็นสายไฟหลายเส้นถูกมัดไว้แล้วคงจะมีเจ้าหน้าที่มาจัดการสายไฟที่ไฟรั่วก่อนที่ผมจะกลับ ผมเข้าบ้านก็อดคิดไม่ได้ ว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เสาต้นนั้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา พอเข้าในตัวบ้านก็รีบปิดม่านให้มิดชิดให้หมด ไม่อยากเห็นอะไรข้างนอกอีกแล้ว อาบน้ำอาบท่าขึ้นชั้นสองรีบคลุมโปงแล้วนอนทันทีแต่นอนยังไงก็ไม่หลับ ทั้งที่อากาศเย็นดี ผมนอนเปิดไฟไว้ทั้งคืน จะนอนปิดไฟก็ไม่กล้าเพราะเพิ่งเกิดเหตุการณ์สยองมาสดๆร้อนๆนี่ครับ ยังคิดอยู่ถ้ามีบ้านเพื่อนที่ไม่ไกลจะไปขอค้างสักคืนแต่ก็ได้แค่คิด เพราะแต่ละคนอยู่ไกลมากเหลือเกิน เวลาผ่านไปสักพักก็มีเสียงหมาหอน เสียงหมาในหมู่บ้านมันหอนรับกันเป็นทอดๆผมว่าเสียงแรกมันอยู่ไกลๆนะ แต่ฟังๆแล้วมันไล่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่หน้าบ้าน เสียงหมาหอนที่สุดแสนจะหลอนเหลือเกิน ผมหนาวเย็นยะเยือกพยายามจะหลับให้ได้ แต่ก็ฉุกคิดว่า ถ้าไม่ใช่แบบที่คิดล่ะ เผื่อเป็นขโมยเป็นโจรล่ะฝนตกปรอยๆแบบนี้พวกนี้ยิ่งชอบ อย่าเพิ่งนอนเลยเรา ลุกไปดูก่อนสักครั้งก็ดีจะได้สบายใจ ว่าแล้วลุกไปแง้มม่านเบาๆราวกับว่ากลัวสิ่งที่จะมองเห็นมันจะได้ยิน ผมแง้มม่านออกดูก็เห็นกลุ่มหมามันรุมเห่าหอนตรงเสาไฟ ผมสอดสายสายตาหาเป้าหมาย แล้วนั่น ผมเห็นแล้ว มันถนัดชัดเจน ภายใต้แสงไฟจากเสาที่สว่างพอประมาณ ชายคนนั้น เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขายังยืนอยู่ที่เดิม ร่างที่ดำไม่เกรียมหันขึ้นมามองผมและยิ้มร่าเห็นฟันขาว พร้อมยกมือโบกส่ายไปมา ผมตาค้างช็อก แข็งค้าง มือว่าจะรูดม่านปิดก็ทำไม่ได้ เหมือนถูกสะกดให้ต้องมองอยู่อย่างนั้น ไม่นานร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไป กับละอองฝนที่ปรอยๆใจผมมันหวิวๆหน้ามืดมองอะไรหมุนๆไปหมด จากนั้นผมก็จำอะไรไม่ได้เลย เช้านั้นผมรู้สึกตัวเพราะได้ยินเสียงจอกแจ๊กจอแจของคนหลายๆคน เปิดหน้าต่างชั้นสองมองลงไป ก็เห็นชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันพร้อมกับชี้ไปที่เสาไฟฟ้า ผมว่าคงไม่พ้นเรื่องเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าที่ตายเมื่อคืนนี้ มีคนหนึ่งแหงนมองมาเห็นผมแล้วตะโกนถามว่าอ้าวคุณการไม่ไปทำงานเหรอครับ รู้ข่าวไหมว่ามีคนถูกไฟช็อตตายที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านคุณเนี่ย เฮ้ยไม่น่าเลยฝนตกฟ้าร้องก็มาจดไฟอีก เห็นว่าเอาศพไปเมื่อคืนแล้วผมก็ไม่ได้ออกมาดูด้วยอ่ะคุณเห็นไหม ผมพยักหน้าหงึกงึกปิดม่านหันหลังกลับ ใจมันห่อเหี่ยวหดหู่เกินกว่าจะตอบอะไรเขาแล้ว อยากจะบอกเขาว่าผมน่ารู้เห็นมากกว่าเขาตายอีก เห็นกระทั่งศพมาหาและพาไปส่งโรงพยาบาลกระทั่งผีมันหลอก แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ใครเชื่อ ตอนนี้จิตใจไม่อยากจะทำอะไรแม้กระทั่งงานเลยหาทางหยุดงานสักระยะดีกว่า จริงสิมีพักร้อนเหลืออยู่ใช้ให้หมดเลยดีกว่ามั้ง เวลาแบบนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วแขนขาอ่อนแรงห่อเหี่ยวไปหมดไปนอนบ้านญาติก่อนดีกว่าให้ผ่านไปหลายๆวันค่อยกลับบ้าน ผมโทรไปลากับหัวหน้างาน ซึ่งทุกอย่างก็โอเค สายๆของวันนั้นบิลค่าไฟฟ้าก็มาส่งตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือผมคิดว่า พี่คนที่จดเขาเสียชีวิตก่อนนำยอดตัวเลขมิเตอร์ส่ง แล้วทำไมถึงมีบิลออกมาได้ล่ะ ผมก็ไม่รู้ระบบหรอกแต่ก็คิดอีกอย่างอาจจะมีคนอื่นมาจดใหม่ก็ได้ เลยพลิกดูว่าเท่าไหร่เดือนนี้เห็นยอดก็ปกติดี แต่ที่ไม่ปกติอีกอย่างคือ มีเขียนลายมือสลักหลังมาว่า ขอบคุณนะที่ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับร่างผม ผมรู้เลยว่าใครเป็นผู้เขียนโธ่เอ้ยไปแล้วยังตอบกลับมาอีก นึกขึ้นมาได้ว่าเขาฝากโทรหาแฟนเขาหน่อยคงอยากให้เธอรับรู้ด้วย ผมหยิบนามบัตรของแฟนเขาออกมาดูแต่ผมจะบอกเธอยังไงดี เธอจะต้องตกใจ เสียใจ รับไม่ได้ ผมไม่อยากมีส่วนร่วมในความรู้สึกแบบนั้น แต่ผมก็จะต้องทำใช่ไหม พี่การผู้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง พี่เขาเล่าจบและหันมาหัวเราะอีก ผมซึ่งในที่นี้คือผู้เขียนฟังแล้วก็ยังหลอนๆสยองเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่า ยังจะมีเรื่องราวผวาแบบนี้อยู่อีก ผมถามพี่เขาว่าแล้วยังจะกล้าอยู่อีกเหรอที่บ้านหลังนั้นไม่มีอะไรแล้วเหรอ พี่เขาก็บอกไม่มีอะไรแล้วนะบางครั้งก็ไม่รู้ว่าเราตาฝาดหรือเปล่า เพราะเห็นเงาดำๆยืนอยู่แถวๆนั้นอีก แต่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เรื่อยๆ หลังๆก็หายไปนะ อาจจะไปแล้วก็ได้ ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้น แต่มันก็มีเรื่องที่แปลกอยู่ว่า วันไหนที่หมู่บ้านไฟฟ้าดับ เชื่อไหมว่ามีแต่บ้านเขาที่ไม่ดับ ทั้งๆที่ไฟสำรองก็ไม่มี ไฟฉุกเฉินก็ไม่มี ถึงจะแปลก แต่ก็รู้ลึกๆว่าเป็นเพราะอะไร ผมฟังแล้วก็ว่ามันแปลกดีนะ ปนสยอง ขนหัวลุกซะอีกสิ ถึงเขาไม่ได้มาร้ายมาหลอกหลอนก็จริง แต่ถ้ามาบ่อยๆ ก็ยังไงยังไงอยู่นะ ผีนี่ครับ ไม่ใช่คนซะหน่อย เห็นว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันต่อครับ แล้วเพื่อนๆ อยากให้คะแนนความหลอนกับเรื่องนี้กี่คะแนนดีครับ ส่งคะแนนเข้ามาได้ที่คอมเมนต์นะครับ และใครมีเรื่องราวหลอนๆชวนขนลุก อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้นะครับ แอดมินรออ่านอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ